เรื่องนี้ฟิตหนักไหมคะ เพราะต้องบู๊ต้องมา
ก็ประมาณหนึ่งครับ ร
อืม
จริง ๆ แล้วผมไม่ได้ไปบู๊ไปอะไรกับเขาหรอก มันเป็นเรื่องราวของ
เออ
ของ ของการเอาตัวรอด แล้วก็เรื่องของการใช้ ใช้หัวใจอะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวแสดงที่ผมรับเล่นเนี่ย
อ่า
ตัววันชัยเขาเป็น อาชีพก็คือกู้ชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา
อืม
เขาก็คือต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอด แล้วก็ต้องพาคนที่อยู่รอบตัวเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม เขาก็จะเอาไปให้รอดให้ได้
อ่า
นั่นคือ นั่น นั่น นั่นคือแนวคิดของ ของตัวละครตัวนี้ในภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันก็คือเป็นเหมือนฮีโร่คนธรรมดา ซึ่ง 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 ซึ่งไม่ได้มีพละกำลังหรือว่าไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้อะ แต่ว่าเขาสู้ด้วย ด้วยการไม่ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการฟิต แค่วิ่งอะ ต้องออกกำลังกายวิ่งไม่ ไม่ให้เหนื่อย เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีเราถ่ายทำกันกลางคืนอย่างเงี้ย บางที <tsk> ถ้าเราไม่ฟิตจริงอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นว่าเราโรยเนาะ
อ่า
แต่ว่าในหนังมันต้องรู้สึกตื่นเต้นเหนื่อยได้ แต่ว่า จังหวะการหายใจทุกอย่างมันต้องดูเรากำลังแบบเอาตัวรอด เรากำลังแบบพยายามแบบหนีตายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าอันนี้คือแบบพี่เวียร์หลังบ้านอะพี่เวียร์ฟิตหนักมากไหมคะแบบทั้งวิ่งทั้งแบบ
ก็ประมาณก็จริง
อะไรเยอะไหม
ๆ ก็ออกกำลังกายอยู่แล้วอะเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ก็ ก็ ก็จริง ๆ แล้วพยายามพักผ่อนมากกว่า นอนเยอะหน่อยก็ช่วยได้ครับ
แบบแต่ว่าเราไม่ได้แบบมีตาราง fix ว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดแบบว่าไปแบบออกกำลังกายอะไรแบบจริงจัง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือพยายามแบบ cardio บ้าง แล้วก็พักผ่อนให้เยอะ
เพราะเวลาส่วนใหญ่เลี้ยงลูกสาว
ใช่ครับ
เลี้ยงลูกสาวเหมือน cardio ในตัว
เออ
ครับ
เลี้ยงลูกสาวเหมือน cardio ไปในตัว
เลี้ยงลูกเหมือน cardio ไปในตัวไหมคะ
ด้วยนะ
จับวิ่งจับ
ครับ
วิ่งไล่จับน้อง
เออ
คอยดูว่ากำลัง ตอนนี้ เอ่อ ลูกสาวกำลังเดิน กำลังวิ่งกำลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเออตอนนี้
อ่า happy เลยตอนนี้
ตอนนี้กี่ขวบพี่เวีย
ขวบ เก้า เดือน
เออเป็นไงคะขวบเก้าเดือนนี้
ก็
หลายคนเขาอาจจะพูดว่าแบบวัยกำลังซนไหมหรือใด
เออ
เป็นวัยกำลังเรียนรู้
ๆอ่า
นะ เรื่อง เรื่องซนไม่ต้องห่วงก็เป็นปกติของเด็กอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็กำลังถือว่ากำลังจะเข้า สอง ขวบ
เออ
ก็กำลังแบบ กำลังน่ารักแหละ
อ่า
กำลังกำลังฝึกพูด กำลังเดินเก่ง กำลังแบบเร็วอะ เรา เราต้องคอยแบบ คอยดูตลอดเวลาครับ
อืม
เราทันเขาไหมคะเวลาแบบหันไปปุ๊บวิ่งแล้วหาย
ทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ก็ พ ต้อง ต้องพยายามอย่าให้คลาดสายตาครับ
แต่ก็มี plan แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันตลอดยกครอบครัวเห็นพี่เวียร์บอกพี่เวียร์จะมี
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะแบบเดินทางนะ
plan อืม
เพราะว่าเราก็อยากจะให้เขาได้ ได้ ได้แบบมีเวลาได้ ต้องมีพื้นที่ให้เขาเพราะเดี๋ยวอีกสัก
ค่ะ
อีกไม่กี่ปีเองก็ต้องเข้าเข้าโรงเรียนแล้ว
โรงเรียน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันเป็นครอบครัวคือช่วงนี้แหละเพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายาม อ่าหาเวลาได้ได้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากที่สุด
ตอนนั้นพี่เวียจะเหงาไหมอ่ะเหมือนแบบลูกจะไปโรงเรียนแล้วอ่ะเราจะเป็น
บ้านเรา
ก็คงก็
moment ที่เหมือนแบบไปเกาะลงเกาะที่โรงรั้วโรงเรียนไหมอ่ะ
คิดภาพเออคิดภาพไปไหม
ผมว่ายังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งไปรีบคิดเดี๋ยวจะแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็น่าจะ
เออเออเออ เออ
ไม่รู้สิ <chuckles> เออครับ
เราก็เป็น feel ติดลูกสาวนะพี่เวียร์ใช่ไหม
ครับ
ติดไหมใครติดใคร
พ่อติด <chuckles> ผมว่าก็ ทุก ทุกบ้านแหละเออลูกแบบ
เออ
ลูกเราเนาะครับ
เออ
อันนี้แบบพี่เวียร์มีการวางวางแผนไว้ไหมคะแบบโรงเรียนแผนการนั่นนู่นนี่แบบตอนน้องไปโรงเรียนมีภาพในหัว
ก็ มีมีมีอยู่ครับก็คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบมองๆที่เรียนเอาไว้แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า
มองมองไปแล้ว อ่า
ตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ดูไว้แล้วครับก็อยู่ใน
อ่า
list แล้วก็เดี๋ยวค่อย รอน้องโตกว่านี้นิดหนึ่งเราค่อยพาน้องไปไปไป visit school อะไรอย่างเงี้ยไปดูว่า เขาชอบแบบไหนถูกจริต แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เวียมองไว้ว่าให้น้องอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่
ผมว่าก็น่าน่าจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
อ่า
แต่ก็จะพยายามหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ เหมาะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมนี่วางแผนจะไปเที่ยวไหนกันยังไงอีกไหมคะเพราะบ้านเรานี่ทริปแน่น
ตลอดนะครับ
ทริปตลอดทริ
อยู่นะ
ตอนนี้
ปแน่น
เออ
ตอนนี้ก็ยังครับยังยัง
แผนหน้ายังไงคะ
มีจริงๆมีอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ก็ไปตลอดแหละ <chuckles> เอาเอาเอาเป็นว่าก็ฝากติดตามด้วยว่าจะไปเที่ยวไหนกันอีก
ถ่ายติดตามติดตามตลอดดูทุกวัน
เนาะ
เออ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
โอเคครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ